ซัปโปโรฮอกไกโดฉันมาถึงแล้ว โอ้โห อะไรมานอนวะ ใครมานอนเนี่ย เอ้า ฮะ เป็นไงบ้างฮะ
หนาวมากเลย ประเทศลาวหนาวมากเลย
ให้ตายเลย โอ้ เรียกน้ำย่อยนะฮะบอกตรงว่าเขามีข้างบนด้วย
ฝันของมึงแล้วป่ะนี่ ฝันของมึง
กูเห็นนางเอก AV อยู่มึงเห็นแล้วป้าเขากูมักเว้ย
กูก็มัก ไปออกตอนแรก
เอ้ยโย what's up สบายดีทุกคนเนาะ ข้อยเพจ PMM ตอนนี้เมื่อยหลาย มาอยู่ที่สนามบินเวียดนาม มาแต่เวียงจันทน์บินมาเวียดนาม แล้วก็สิบินจากเวียดนามไปต่อฟุกุโอกะ 6 ชั่วโมง ป้า หลังจากนั้นแล้วก็อยู่ฟุกุโอกะ แล้วก็บินต่อไปซัปโปโร ฮอกไกโด ฮอกไกโด เอ้ย เว้าผิด สิไปหลิ้นหิมะกัน แต่ว่าตอนนี้เมื่อยหลาย ป้าโธ่ เบิ่งขอบตา โอ้ เมื่อย เพราะว่าอันนั้น มาพี้แล้วก็ได้เลาะต่อ เลาะตื่ม ตอนนี้ก็อยู่สนามบินเนาะ อยู่สนามบินเวียดนาม โฮจิมินห์ ซำซา โมงขึ้นไปฟุกุโอกะ เพราะว่าตอนนี้ก็ 9 โมง ส่วนสิฮอด 12 โมงขึ้นยนต์ ป้าโธ่ แจ้งฮอดพุ้นเลย แต่ว่าตอนนี้นี่เมื่อยแฮงเลย เวียดนาม ไปเป็นทีมมื้อนี้หกคน เดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ้นเนาะ Let's go. เอาละฮะท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านราเมนอยู่ที่ สป เอ้ย บ่แม่น ไม่ใช่ สป นะฮะ เมืองญี่ปุ่น ฟุกุโอกะ ตอนนี้ก็รอเพื่อนๆ มานะฮะ แล้วก็ทุกคนมากินมาราเมนฮะ เพิ่งสั่งราเมนไป โอ้โห ผมมักมากเลยฮะ มีผู้สาวญี่ปุ่นด้วย แต่ผู้สาวญี่ปุ่นออกไปแล้วฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเรากินราเมนแล้วก็ต่อเครื่องไป ขี่ยนต์ไปที่ซัปโปโร ฮอกไกโด ตอนมาเมื่อกี้นี้ ผมเห็นหิมะตกนะ แต่ไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่ามันวุ่นไง มันวุ่นไง เพราะว่ากระเป๋าเยอะแยะมากมายก่ายกอง ต้องรีบไปขึ้นรถเมล์ แล้วก็กลับมาที่เทอร์มินอล เช็คอิน เตรียมขึ้นเครื่อง ให้ตายเลย บินตั้งแต่เวียดนาม โฮจิมินห์ มาถึง อันนี้หยังวะ เดี๋ยวก่อนเร็วๆ ไป นี่ก็เป็นไอ้ท่านนะฮะ เพราะว่าเราเลือกแล้วเมื่อกี้นี้ เลือกมีราคา 2,000 โอ้โห ก็ไป 5,000 นี่ มีเหรียญพร้อม โอ้โห นี่
Please take your
ອຸ້ຍ ຫຼຽນເປັນຮູເລີຍ ຄັກເວີຍ. ຊື້ໝີ່ແບບນີ້ ຊື້ໝີ່ແບບ โอ้ Normal, normal three.
Two normal, two normal. ອັນນີ້ no, no, no.
เป็นไง เป็นไง ມຶງນັ່ງຫັ້ນສອງເລີຍພີ່. ເອີ ນັ່ງຫັ້ນເລີຍ. ເອີ ປ້າເອີຍ.
ອັນໃດ? ຫິວ ຫິວ.
ຄັກແທ້
ຄັກເດ້.
ຈັດເລີຍຮະ ລາເມັງ.
ລາເມັງຫຍັງບໍ່ຮູ້ ຮູ້ແຕ່ວ່າຫິວ.
ເອົາລາເມັງໝູ ລາເມັງໝູ ອ້າຍນັ່ງເລີຍອ້າຍ. ขี่เครื่องบินมาแต่โฮจิมินห์มาลงฟุกุโอกะฮะ ใช้ประมาณ 7 ชั่วโมงนะ ตั้งแต่ 12 โมงกลางคืน จนถึงตอนนี้ 6 โมงเช้า 7 โมงเช้า แล้วก็มาเดินเช็คอิน ไปต่อฟุกุโอกะ ไปที่ซัปโปโร ฮอกไกโด แต่ก่อนไปฮะ เรามากินราเมงฮะ น้ำว่าไงฮะ
ແຊບ ລາເມັງແຊບ. ຫູບນ້ຳມາແລ້ວ ຮູ້ເລື່ອງ.
เป็นไง
ອີກະລ້ຳຂະໜາດ ແຊບນົວຂະໜາດ.
ເລື່ອງ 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 ເອົາຈັກບາດດູ.
ບ້ານເຮົານະ ລາເມັງປອມບ້ານເຮົານະ.
ເອົ້າ ອັນນີ້ເປັນໄງ?
ລາເມັງແທ້.
ຊີມເບິ່ງດູ. ປາ
ເສັ້ນນຸ້ມ ກຸບ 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 ນຸ້ມ.
ผมมักมาก คุณมักไหมฮะ
ผมมักมากเลยฮะ
โอ้ ປ້າເດີ.
ເສັ້ນນຸ້ມ ແຊບ.
ກິນນ້ຳຊື່ໆເດ້ ນ້ຳມັນ.
ได้เรื่องเลย
นี่ก็คือเมืองของญี่ปุ่นนะฮะ ญี่ปุ่นนะฮะ โอ้โห ผมอยู่ข้างบนนะฮะ เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างนะฮะ โอ้ ให้ตายเถอะ มันสุดยอดงดงามมากเลย หิมะก็ตกกันนะฮะ โอ้ย ออกไปกินปิ้งย่างกัน
โอ้โห
ກຳລັງຊິໄປກິນຊີ້ນດາດ ເອີ ແມ່ນ ເຂົາເອີ້ນຫຍັງເກາະ?
อะไรฮะ
80 เมตร
80 เมตร
สุดยอดเลยฮะ หิมะตกที่ฮอกไกโดนะฮะ วันนี้ฮะ
ซัปโปโร ซัปโปโร
ซัปโปโร ฮอกไกโด อยู่กับหัวหน้าท่านนะฮะ ให้ตายเถอะ ผมชอบมากเลยฮะ โอ้ย หลิว ໂອ້ ເມືອງມຶງເຮັດໜາວເວີໂພດ.
ໜາວເນາະ.
ປ້າ ຫິມອກຫິມະ ໃຫ້ຕາຍເຖอะ ผมมักมากเลยฮะ ມຶງມັກບໍ່ວິວ? ເມື່ອກີ້ເຮົາເຫັນນະ ໃນຫັ້ນນະ ເຫັນພວກນາງເອກ AV ເຫັນບໍ່? ນາງເອກ AV ເອີ ໂຄດຄັກເລີຍ. ໂອ້ ນາງເອກ AV ຊິຢູ່ນີ້ເນາະ ມີແທ້ເສີຍ. ໃຫ້ຕາຍເຖอะ ผมเห็นนางเอก AV นะ นี่คุณดูแล้วกันนะ นี่คือไอเด็ก AV นะฮะ ให้ตายเถอะ โอ้ นางเอก AV นะฮะ ผมชอบมากเลย ให้ตายเถอะ เอ้ย ฝั่งนู้นก็มีนะฮะ เอ้ย เดินเลาะเที่ยวนะฮะ วันนี้ไหลเลย ฮะ
ปะเจ ปะเจ
เอา นับ นับ เอา หนึ่ง สอง นับ
โอ้โห โอ้โห เอ ปะเจ ปะเจ
เฮ้ย
โอ้ย ไฟแดง ไฟแดง ไฟแดง
ໄຟແດງໄປບໍ່ໄດ້ນະຮະ. ໂອ້ຍ ເກືອບໄດ້ເອື້ອຍເອີຍ. ໂອ້ໂຫ ໃຫ້ຕາຍເຖາະ ປ້າ ຫິມະຕົກກໍໄດ້ເລື່ອງເລີຍ. ປ້າ
ໜາວຄັກຫຼາຍ.
ມັນຄືມະນາວແທ້ເນາະ. ເປັນຍັງໄງຮະ?
หนาวมาก ที่ลาวหนาวมาก
ບໍ່ແມ່ນที่ลาว ไม่ใช่
ที่ซัปโปโรหนาว
ซัปโปโร ฮอกไกโดนะฮะ อันนี้ฮะ โอ้ สโนตกด้วย เอ้ย สโมตก โอ้ ตอนนี้
สโน
ຊິວ່າເຮົາບ້ານນອກກໍວ່າ ແຕ່ບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອເນາະ ຫິມະເນາະ ຕັ້ງແຕ່ເກີດມາເຫັນແຕ່ຕູ້ເຢັນເວີຍເນາະ.
ເຫັນແຕ່ຢູ່ຕູ້ເຢັນ.
ເອີເວີຍ ດຽວເຮົາໄປລອງ ໄປ ໄປ ໄປແລ້ວ ເພິ່ນໄປແລ້ວ.
ລະມື່ນເດີ.
ເກືອບໃຜບໍ່ມື່ນ ເກືອບເຮົາເກາະຂີ້ດິນຢູ່ ມາເຮົາ. ຕອນນີ້ເຮົາຊິພາກັນໄປກິນອາຫານເນາະ. ໂອ້ໂຫ ຫິມະເຂົ້າຕາເບິດ. ມັນບໍ່ອ້າຍ ອີແທ້ອ້າຍ. ຫິມະເຕັມຫົວ. ນ້ຳ ນ້ຳ ມາຍິ້ມດູ. ເອີ ພໍໄດ້ແບບໃຫ້ມັນຍິ້ມ ໃຫ້ມັນມີຄວາມຮູ້ສຶກດີໃຈນະຮະ. ໄປເລີຍຮະ ຂ້າມຂົວເລີຍຮະ. ດຽວລອງເທສເບິ່ງດູ. ເກາະນ້ຳ ເກາະຢູ່ໃນນ້ຳ. ປ້າໂທ້ ຄາສິໂນແບບໂຄດ ເອີ ບໍ່ແມ່ນຄາສິໂນ ເຂົາເອີ້ນຫຍັງເກາະ ຫິມະ ຫິມະ ຫິມະ. ໂອ້ ນ້ຳ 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 ຄັກເລີຍ. ຫອມ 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 ເວີຍ. ໄປນ້ຳ ໄປກ່ອນ ໄປກ່ອນ. ປ້າໂທ້ ໂອ້ຍ ผมชอบมากเลยฮะ ເອີ ໄດ້ເລື່ອງເວີຍ. ໂອ້ ເອົາໃໝ່ດູ. <laughs> ເອົ້າ <laughs> ໄປ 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 ໄປກ່ອນ. ເອີ ໂອ້ ມີສິ້ນດອກ ມີສິ້ນນະ ກະຍຸກະຍາກ. ເອົາໃໝ່ດູ ໃໝ່ດູ. ວິ ເວີຍ ໄປ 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 ພໍແລ້ວ. ເຮີ້ຍ โอ้โห ถือว่ามื้อนี้เฮามาเลาะ ให้ตายเถอะ ผมชอบมากเลยฮะ ผมบอกตรง ถ้าไม่มี โอ้โห ก๊อก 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 ให้ตายเถอะ ผมมักมากเลย มันแข็งเວີบ่ได้เนาะ โอ้ ຮ້ານເນື້อย่าง มานั่งต่อคิวกันก่อนนะฮะ เนื้อย่างอะไรวะ ผมอ่านไม่ออก ผมอ่านไม่เป็นนะฮะ โอ้ย ฟีลโคตรได้ว่ะ โย่ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมเปเป้นะฮะ วันนี้ผมมาอยู่ที่ซัปโปโร ฮอกไกโด เฮ้ย อ้วน
ฮอกไกโด
ฮอกไกโดนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ -1 องศา ให้ตายเถอะ ผมมักมากเลยฮะ คุณดู คุณดูนะ บรรยากาศนะ บอกตรงว่าบรรยากาศนี่เหมือนแบบ โอ้ แบบ
ຄືສາຍຝົນເລີຍ.
ตายเถอะ ผมชอบมากเลยแบบนี้
ທອມໂສດ ທອມໂສດ.
เดี๋ยวไปกินอาหารนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะวันนี้ เอาละฮะ เราไปต่อกันนะฮะ ต่อกันที่ไปหาร้านอะไรกินนะฮะตอนนี้ โอ้ ฟีลโคตรได้เลยนะครับ
ໂທລະສັບຂໍຖ່າຍບັນຍາກາດແດ່ ເອົາໂທລະສັບຂໍຖ່າຍບັນຍາກາດ ຖ່າຍ
ฟีลโคตรได้เลย ນ້ຳ ນ້ຳ ຈັບນີ້ກ່ອນ ນ້ຳ. ເອົ້າ ເຈົ້າຖ່າຍເອົາແມ.
ຖ່າຍແດ່ ຂ້ອຍກົດບໍ່ໄດ້.
ດຽວ ໜຶ່ງ ສອງ.
ຕອນນີ້ແມ່ນເຮົາຖ້າຕໍ່ຄິວກິນອັນນະ ປີ້ງຍ່າງ.
ເອີ
ຢ່າວ່າເຄື່ອງເກົ່າເດີ ເພາະວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ອາບນ້ຳເທື່ອ.
ມັນໜາວ -1 -2 ອົງສາ.
ຢູ່ໃນຫ້ອງມັນກໍມີແອອຸ່ນ ປັບອາກາດອຸ່ນ ແຕ່ວ່າເຮົາຊິມາກິນປີ້ງຍ່າງມັນຊິຂິວ ກໍເລີຍແບບ ເບິ່ງຕໍ່ແຖວ ແຮງໜາວແຮງມາຕໍ່ແຖວ. ໂອ້ ສະພາບ ຄັນເປັນບ້ານເຮົານະ ກູບໍ່ກິນ ກູບໍ່ກິນເດັດຂາດ.
โอ้ ต่อแถวยาวเลยวันนี้ฮะ ผมบอกตรง อื้อหือ กว่าจะได้เข้าร้านนะฮะ ต่อแถวก่อนนะฮะ คุณน้าก็มาถ่ายรูปกันรอนะฮะ
ฉันดีใจที่ได้เห็นหิมะ
แก้ว ໄງບັກຫຼິວ ກູເຫັນນາງເອກ AV ຢູ່ ມຶງເຫັນແລ້ວ ປ້າ ກູມັກເວີຍ.
ກູກໍມັກ ໄປເນາະ ຕອນແລງນີ້
ຢູ່ມີຮູບຕິດເນາະ ບໍ່ຮູ້ ແຕ່ວ່ານີ້ກູວ່າຢູ່ໝ່ອງນີ້ມັນເປັນແຫຼ່ງມັນເລີຍເນາະ.
ເອີ ນີ້ມີທຸກໝ່ອງນີ້ນະ.
ນີ້ມັນເປັນແຫຼ່ງມັນເລີຍນີ້ ກູເບິ່ງນີ້ຢູ່ນີ້ນີ້ ແຫຼ່ງມັນເລີຍນະ.
ໄປອອກລ່າແລ້ວນີ້ນະ.
ເອີ ໄວ ເອີ ໂຄດເທ່ວ່າ ກ້ອງກູງາມຢູ່ຫວາ. สวัสดีฮะ บอกตรงว่า พวกเรากำลังจะหาอะไรแดกกันนะฮะ แดกแล้วก็ไปหาเลาะเซิงสาว AV
ແດກເບິ່ງຄົນກ່ອນ ຖ້າຄິວນີ້ນະ.
เออ หาคิว ว้าว บรรยากาศแบบโคตรเท่ เขาได้เรื่องเลย โอเคฮะ เจอกัน หนาว โย่ what up ผมบอกแล้ว ผมจะพาไปดู นี่ไง ให้ตายเลย ให้ตายเลย ผมบอกแล้วไง ผมจะพาคุณมาดู เป็นไงฮะ เป็นไงฮะ นี่แค่เรียกน้ำย่อยนะฮะ บอกตรงว่าเขามีข้างบนด้วย
ຄວາມຝັນຂອງມຶງແລ້ວຫວານີ້ ຄວາມຝັນຂອງມຶງແລ້ວຫວາ? ດີໃຈແລ້ວນະ.
อื้อหือ โปสเตอร์ โปสเตอร์ โอ้ ว้าว แก้ว แก้ว ບອກຕົງ ຄັກ ມັກເວີຍ ກູມັກເວີຍ ມັກບໍ່ ມັກບໍ່?
ມັກສົ້ນຕີນກູນີ້
ກູມັກເວີຍ
ມັກສົ້ນຕີນກູນີ້.
ເອົ້າ <laughs> โอ้ อากาศเย็นมากเลยฮะ ตอนนี้นะครับ บอกตรงนะฮะ ไปหากินข้าวกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปหากินข้าวกันก่อนนะฮะ เอาไว้พอเท่านี้ก่อน มากมากเลยฮะ มันต้องทำแบบนี้ แบบนี้นะ แล้วก็เลย เป็นไงฮะคุณน้ำ เป็นไงฮะ คุณโอเคนะฮะ ສຸດຍອດເລີຍອ້າຍ ສຸດຍອດອີ່ຫຼີ. ອ້າຍທັນ ແລ້ວກະອີ່ຫຼີ ມື້ນີ້ຈັດໜັກຈັດເຕັມຢູ່ທີ່ຮ້ານ ບໍ່ຮູ້ກັນຮ້ານຊື່ຮ້ານ ແຕ່ວ່າຮູ້ແຕ່ວ່າຢູ່
ຮູ້ແຕ່ຢ່າງດຽວນະ ເຮົາບໍ່ຖ້ານະ
ຢູ່ອັນນັ້ນນະ ຊັບໂປໂຣ ຮອກໄກໂດ.
ບໍ່ມັກລຽນຄິວ
ເສຍ
ມາ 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 ເອົາໃໝ່ນະ ເອົາໃໝ່
ມັນໜາວ ມັນໜາວ ບໍ່ລຽນຄິວ
ເສຍເວລາ.
ເອົາເລີຍຮະ
ລຽນຄິວ.
จัดเลยนะฮะ คุณน้ำฮะ
โอ้โห ใส่แจ่วก่อน
ให้มาดูใกล้ๆหน่อยฮะ เอามา เอามา เอามาใกล้ ป๊าด ป๊าด เป็นไงฮะ เอาละฮะท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ถนนคนเดิน หรือว่า Walking Street in Japan นะฮะ ให้ตายเถอะ โอ้ มีเซเว่นด้วย ถือว่าไม่เลวนะฮะ <coughs> บอกตรงว่าต้องขออนุญาตเว้าไทยนะ เพราะว่า FC ผมมีคนไทยและคนลาวฮะ แล้วผมก็เชื่อว่าคนลาวฟังภาษาไทยได้ฮะ เพราะว่าคนลาวเก่งที่สุด ผมบอกตรง <laughs> โอ้โห นี่มันถนนคนย่างของ Walking Street อยู่ in Japan Japan ມີຊາວຕ່າງຊາດ ມີຄົນຫວຽດ ຄົນລາວ ຄົນອາເມລິກາ ຕ່າງປະເທດຊາດສົມກັນໄປ. ໂອ້ໂຫ ເຈົ້າຂາຍສົ້ງຂາຍເກີບ ໄງດຽວ?
ຜູ້ເມົາ.
ມຶງມັກແມ່ງ ມຶງມັກພວກມັນຢູ່ບໍ່?
ມັກຫຼາຍ ມັກຫຼາຍ ດີຫົມ.
<laughs> ມັກແຕ່ນັ້ນເມື່ອກີ້ບໍ່ ອັນສາວ AV ເມື່ອກີ້ນີ້ບໍ່?
ສຸດແລ້ວ.
ມຶງເຫັນບໍ່?
ມີກິຟຊັອບ ມີກິຟຊັອບ.
ພວກສາວ AV ຢູ່ນັ້ນເລີຍເນາະ ຄືບໍ່?
ຄືໃນໜັງເລີຍ.
ເອີ ແມ່ງປ້າ ໂຄດຄັກ. ເຮີ້ຍ ສາວຍີ່ປຸ່ນຕັ້ງງາມເນາະ.
ຈັກບາດເດ້ເນາະ.
ອາລິກາໂຕຊາມະ. ຍ່າງໄປເລື້ອຍໆເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເຮົາຊິໄປໃສ ເຮົາຍ່າງເລາະນະ ມັນເປັນເສັ້ນຍາວໆອີກນະ. ເມືອງນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າເມືອງອັນນ່າ ຊັບປະໂລ ແຂວງຮອກໄກໂດ ເຂົາເອີ້ນນະ. ໜາວຫຼາຍ ຕອນນີ້ -1 ອົງສາ. ຕອນນີ້ຈັກໂມງລະ? 8 ໂມງເຄິ່ງເນາະ 8 ໂມງເຄິ່ງໜຶ່ງ ຂະໜາດ 8 ໂມງເຄິ່ງຍັງ -1 ສ່ວນປະມານ 9 ໂມງຫາ 10 ໂມງນີ້ ບອກຕົງເລີຍວ່າ -2 -3 -4 ອົງສາແນ່ເລີຍ ໃຫ້ຕາຍເຖາະ. ໂອ້ ເອົາ ສະໂນຕົກອີກເນາະ ສະໂນຕົກ ສະໂນຕົກ. ຈັດໄປວັນນີ້ຮະ. ແຕ່ບາງຄັ້ງກະບໍ່ຢາກຖ່າຍ ເພາະວ່າຫຍັງ ມັນໜາວ ແຕ່ກະອົດເອົາ ເພື່ອຢາກໃຫ້ FC ໄດ້ເບິ່ງເນາະ. ໂອ້ ບ້ານເມືອງເຂົາສຸດຍອດ ສະອາດຂະໜາດຫົນທາງ. ຟີລໂຄດໄດ້ ເບິ່ງໃສ່ຖົງມືເລີຍ ເພາະວ່າໜາວ. น้ำฮะ คุณน้ำ น้ำเป็นไงฮะ หนาวไหมครับ
ໜາວ ມືແຂງໝົດເລີຍ ຂະໜາດໃສ່
ไอ้ท่าน ໜາວບໍ່ຄັບ?
ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່.
ໂອ້ ຊິວ ຊິວ ຊິວເລີຍ. ໂອ້ ຖະໜົນຄົນເດີນຫຼາຍບ່ອນເນາະ ຍາວເຕີບເລີຍເນາະ ຍາວອີກ. ແຕ່ວ່າເບິ່ງອັນນ້ຳ ເບິ່ງອັນນະ ຄືຊິມີຄົນຫຼາຍແລ້ວ ຂ້ອຍເບິ່ງຄຶກຄື້ນເລີຍເບິ່ງອັນ. ກໍຊິຄ້າຍໆແບບເຈົ້າອະນຸວົງບ້ານເຮົາແຫຼະ ເໝືອນອັນເຈົ້າອະນຸວົງທີ່ອະນຸສາວະລີນະຮະ. ບໍ່ແມ່ນຄັບ ເວົ້າຜິດຄັບ ເຂົາຂາຍເຄື່ອງແບບທົ່ວໄປຄັບ ເຄື່ອງສຳອອກສຳອາງຄັບ. ແຕ່ວ່າມັນກໍຊິແພງຢູ່ຄັບ ອັນລະ 600 700 ເຢນຄັບ. ອັນນີ້ກໍຄຣີມ 400 ບາດ ບໍ່ຮູ້ ບໍ່ແມ່ນ 400 ບາດ 400 ເຢນ. ໂອ້ 400 ເຢນກໍຖືກເທົ່າໃດ ສ່ຳກັບ 200 ບາດບໍ່? ບໍ່ແພງນະ. 100 ເຢນຖືກເທົ່າໃດ? ເງິນບາດ ເງິນ ຮະ?
ບໍ່ຮູ້.
ເອື້ອຍ
ຕ້ອງຖາມເອື້ອຍກ່ອນ.
100 ເຢນ ເງິນບາດຖືກເທົ່າໃດເອື້ອຍ?
100 ໜຶ່ງຫວາ ປະມານ 200 ເອີ
100 ເຢນສ່ຳກັບ 200 ບາດຫວາເອື້ອຍ?
ໄປໃສ? ເອື້ອຍເພິ່ນຊື້ໝາກໄມ້ເອື້ອຍ.
ໂອ້ຍ 100 ເຢນໄດ້ 20 ກວ່າບາດ.
ໂອ້
ເວົ້າບາດ.
100 ເຢນມັນ 20 ກວ່າບາດ ຖ້າມັນ 400 ເຮົາກໍປະມານ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ປະມານ 80 ບາດ. ໂອ້ ຖືວ່າເງິນເຢນກໍແພງກວ່າເງິນອັນເຮົາເນາະ. ບໍ່ແມ່ນເງິນແພງ ມັນຖືກກວ່າ. ໂອ້ ໝາກໄມ້. ແຕງເມລອນ. ໝາກໄມ້ ໝາກໄມ້. ອ້າ ໂຄດໜາວເລີຍເພື່ອນ. ລູກມຶງຫຼັບຫວາ?
ຫຼັບ.
ຮະ? ເອົ້າ ເປັນຫຍັງ?
ຫຼັບ.
ມັນເມື່ອຍ ມັນເມື່ອຍ.
ເມົາ.
ມັນເມົາຫຍັງ? ເມົາໄອ ເມົາເຢັນ.
ເມົາເຫຼົ້າ.
ປ້າ ມັນໂຄດເຢັນເລີຍຮະນີ້ ມືກູຈົນເຢັນ. ອ້າ ຈົນໜ້າກໍບັກເຢັນ นะฮะ เดี๋ยวผมจะเดินกันต่อฮะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรให้ดูก็จะดูนะฮะ บอกตรงว่าผมมักมากเลยอากาศแบบนี้ แต่ผมไม่มักปานใดนะ เพราะมันหนาวฮะ แต่ผมมักผู้สาวมากกว่าฮะ สาว AV ບອກແຕ່ວ່າເຮົາຍ່າງມານີ້ເຕັມເລີຍນະ ທາງເຮົາຍ່າງມາເມື່ອກີ້ນະເຕັມເລີຍ ແຕ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ເພາະວ່າມັນຖ່າຍບໍ່ໄດ້ ແຕ່ວ່າມີຮູບຕິດຢູ່ ດຽວເຮົາຈະຖ່າຍຮູບໃຫ້ເບິ່ງ ຄືຢູ່ໃນໜັງເອກ AV ເລີຍ ເຈົ້າເຄີຍເບິ່ງກັນບໍ່? <laughs> ດູສາວໆນະຮະ ໃຫ້ຕາຍເດີ มักมากเลย สาวลิลีแล้วก็สาวน้ำฮะ เขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่น้อยนะฮะ <laughs> เป็นไงบ้าง แซ่บบ่?
ດຽວ
อะไรฮะ
ໄອ້ທ່ານຊິພາໄປສານຝັນ
ດຽວຈັກໜ້ອຍມັນກໍຕາຍ.
พอดีเราจะได้ปิดคลิปนะ เพราะว่ามันหนาวเกินไป
ໄປແຊ່ອອນເຊັນ ໄປແຊ່ອອນເຊັນ.
มันทั้งลมทั้งหนาวนะครับวันนี้ฮะ
ເພິ່ນຊິແຊ່ອອນເຊັນຊັ້ນ
ໃຫ້ຕາຍ
ໄປແຊ່ມາແລ້ວຕາຍເລີຍ.
ແຊ່ຢູ່ອ່າງພຸ້ນເລີຍ.
ບໍ່ແມ່ນອັນນັ້ນ ບໍ່ແມ່ນໂຕກຽວໄດ໋ ຢູ່ນີ້ມັນ
ອັນນີ້ຮອກໄກໂດ
ຊັບໂປໂຣ ຮອກໄກໂດ.
ໄປ
ໄປໄດ້ໄໝ?
ຊິພາອັນໄປສານຝັນນີ້ນະ.
ໃສ?
ໂອ້ຍ ຢູ່ແຖວຫ້ອງນ້ອງນະ.
แช่ออนเซ็นนะ โอ้ บอกตรงนะฮะ วันนี้ฮะ ผมต้องขอปิดคลิปไว้เท่านี้ เพราะว่ามันหนาวเกินไปฮะ บอกตรงว่าตอนนี้ -3 องศา -2 องศาแล้ว ให้ตายเถอะ ເນາະ ມາເນາະ ເວົ້າດູ ຂໍຍົກຕົວຢ່າງດູ
ໜາວ
ດຽວເບິ່ງດູ
ໜາວຈົນຫົດນີ້ນະ ເມື່ອຍມາກ ໂຄດໜາວ. ເບິ່ງອັນນີ້ ແຮງນຸ່ງເສື້ອມາແຕ່ຕົວດຽວ ບັກເລີດ
ໃຫ້ຕາຍ
ເສື້ອນຸ່ງຍາມຮ້ອນຢູ່ອັນນ່າ ຢູ່ວຽງ ເພິ່ນເອົາມານຸ່ງຍາມອັນ -2 -3 ອົງສາ ບັກເລີດ.
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะฮะ ผมบอกตรง ผมแต่งตัวจัดเต็มเลย ให้ตายเถอะ ตอนนี้ผมหนาวมากมายก่ายกองเหลือคณา ວ່າມາ ແຕ່ມັນໜາວແທ້ເນາະ.
ເອົ້າ ກໍໜາວແທ້ ມຶງເບິ່ງດູຫິມະຕົກ ນ້ຳແຂງ ນ້ຳແຂງອ້ອມເຕັມ.
ເດ້ ຫິມະຕົກຂ້າງຫຼັງ.
ເອີ ຂ້ອຍຢາກໄປດຶກອັນຫິມະຢູ່ອັນກອງຢູ່ອັນນັ້ນນະ.
ເອີ ໄປລອງໄໝ? ມາຈັກບາດດູ ເອົາ ຂໍໃຫ້ທຸກຄົນຕິດຕາມແດ່.
ເອົາ ຝາກຕິດຕາມຄລິບອັນຢູທູບເຟສນ້ຳເດີ ເຟສ X ນ້ຳເດີ.
ດຽວກັບບ້ານ
ເວົ້າຈົນບໍ່ຂອດ ເພາະວ່າມັນແຂງ.
ເອີ ບໍ່ນ້ຳແຂງ ພວກຫິມະ ຫິມະແຄມທາງໄງ. ໂອ້ ເພາະວ່າອັນນັ້ນ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບແລ້ວ ເພາະວ່າເຮົາໜີມາທ່ຽວ. <laughs> ອຸ້ຍ ມືສັ່ນ ໜີມາທ່ຽວ. ດຽວກັບບ້ານຈະໄປຖ່າຍຄລິບໃໝ່. ໂອ້ ໂອ້ໂຫ ລາເມັນນ້ຳ. ໂອ້ ລາເມັນລອຍໄດ້. ໂອ້ຍ ວ້າ ໜາວ. ໃຫ້ຕາຍເຖາະ ຊາຣາ ເຮ ຊາຣາ. ໂອ້
ຄົນປ້ານ້ຳແຂງ
ຂ້ອຍບອກເລີຍ ນ້ຳ ນ້ຳ ນ້ຳ.
ຄົນປ້ານ້ຳແຂງນະ.
ໂອ້
ໂອ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໝົດນ້ຳແຂງເນາະ. ມື້ອື່ນກໍໄດ້ນະ.
ໂຄດໂຫດເລີຍເມືອງມັນ ເມືອງໂຕກຽວ ບໍ່ແມ່ນເມືອງໂຕກຽວ ຊັບໂປໂຣ ຮອກໄກໂດ. ສອງສາວເປັນໄງບ້າງຮະ? ເປັນໄງບ້າງຮະ?
ໜາວมากเลย ประเทศลาวหนาวมากเลย
เฮ้ย เป็นไงบ้างฮะ?
ໜາວ ໜາວ.
ປ້າ ມືຂ້ອຍຈົນເຢັນ ແຄ່ເຢັນເບິດ.
ບໍ່ ຕອນນີ້ຈັບໜ້າບໍ່ຮູ້ສຶກລະ.
ເປັນຫຍັງ?
ບໍ່ຮູ້ສຶກ ມັນຊາ.
ໜາວພຸ້ນເນາະ.
ເອີ
ໃຫ້ຕາຍເຖາະ ປ້າເນາະ. ໂອເຄ ນ້ຳ ດຽວໄວ້ເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປມື້ອື່ນເນາະ. ຢ່າລືມກົດຕິດຕາມ Subscribe ໃຫ້ແດ່ນ້ອງປ້ອງປາຍສູ່ທຸກຄົນ. ອູ້ ໜາວແຮງ. ໂອເຄ ບາຍບາຍ ຂອບໃຈນະຄັບ ຈັດໄປ.